โอเค สวัสดีครับ พบกับ ติว NL by พี่ซีนะครับ วันนี้ก็ไม่ใช่ตะลุยโจทย์แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นสอนเรื่อง localized lesion นะครับ ในในของ neuro นะครับ ก็จุดประสงค์เนี่ยก็เพื่อที่จะทบทวนนะ ทบทวนความรู้ในการ localization แบบเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ เพื่อจะเพียงพอที่จะไปสอบของ step สองนะครับ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนจะเริ่มพี่จะมีเคสให้ลองทำด้วยนะ แต่ว่าก่อนจะเริ่มไปทำเคสเนี่ย เดี๋ยวพี่จะทบทวนนะครับ เบื้องต้นก่อนข้อสรุปของ localization แต่ละตำแหน่งนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ คือ localization เนี่ย อันนี้จะ cover แปดตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือจะมี cortex subcortical brainstem นะ spinal cord anterior horn cell นะครับ nerve นะครับ neuromuscular junction แล้วก็ muscle นะครับ character แต่ละอันที่สำคัญเลยนะ ก็คือ cortex เนี่ย ต้องมี cortical lobe อาจจะมี cortical lobe sign เนี่ยจะช่วยเราได้นะ เช่นอะไร aphasia neglect eye deviation พวกนี้นะครับ ช่วยได้นะการมี seizure นะการมีชักเนี่ย หรือว่าการลักษณะของการ weak ที่ขากับแขนเนี่ยไม่เท่ากัน อันนี้ช่วยได้นะครับสอง subcortical เนี่ย อันนี้จะมี keyword ตรงเรื่องของการ weak เนี่ยขากับแขนจะพอๆกันนะครับ อันที่สามเนี่ย brainstem นะ keyword นะครับ ก็คือจะเป็นมี cranial nerve involvement เนี่ยในข้างเดียวกับ lesion นะ แต่ว่าจะมี weakness ของแขนขาเนี่ยฝั่งตรงข้ามนะ และก็อาจจะมี cerebellar sign ได้นะครับ อันที่สี่ spinal cord นะ ก็จะมีลักษณะของอาการ weak นะ เช่นเป็น paraplegia นะ เป็นขาสองข้าง หรือจะเป็น quadriplegia สี่ข้างก็ได้นะ แต่ว่า character ของ sensory เนี่ย ที่มันเสียไปมันจะเป็นแบบ sensory level นะ เช่นชาตั้งแต่ระดับสะดือลงไปเลยนะ หรือตั้งแต่อกลงไปจนถึงปลายเท้าอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็น sensory level นะครับอ่ะแล้วก็อาจจะมี autonomic involvement ได้ เช่นอะไร พวก bowel bladder นะครับ incontinence นะครับอ่ะอันที่ห้า anterior horn cell นะ คนไข้ก็จะมา present เป็นแบบ lower motor neuron นะครับ พวกแบบ weakness hyporeflexia บางทีมีอ่า flaccid paralysis มี fasciculation ได้ คือที่เป็น sign ของ lower motor neuron มาหมดเลยนะครับ แต่ว่า sensation เป็นไงปกตินะ เพราะว่ามันโดนแค่ anterior horn cell นะส่วน nerve นะครับ อันนี้ nerve เนี่ยนะ มันก็จะมีทั้งอะไร ทั้ง motor ทั้ง sensory เนาะ แล้วก็ reflex เสียหมดเลยนะ ทั้ง สามอย่าง hyporeflex absent ก็ได้นะ นะครับ ลักษณะ sensory ที่เสียไปเนี่ย จะไม่ใช่ไม่เหมือน spinal cord เพราะว่ามันเป็น nerve ละ มันจะเสียเป็นแบบเหมือน glove and stocking like หมายถึงว่าเหมือนสวมถุงมือ หรือว่าถุงเท้าเนี้ย มันจะเหมือนเป็นการชาเป็นแบบแบบนั้นนะใน pattern แบบนั้น เช่นชาปลายมือปลายเท้าเนี่ย คงบอกว่าเป็น neuropathy นะอืม แล้วก็ neuromuscular junction เนี่ยก็จะเป็น pure motor นะ แต่ในบางกรณีอาจจะมี hyporeflex ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูอีกทีในในเคสแล้วกันนะ แล้วก็ key สำคัญจะมี fluctuation เนี่ยอันนี้ช่วยเราได้นะ โจทย์คนเนี่ยต้องบอกเรื่อง fluctuation ของเรามานะครับ เช่นตอนเช้าเป็นไม่เยอะตอนบ่ายเป็นเยอะ หรือว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นเยอะๆเลยตอนบ่ายใช้งานแล้วเริ่มดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเขาจะบอกตรงนี้มานะอันนี้แปดเรื่องของ muscle นะก็จะคล้ายๆกันมี pure motor แต่บางกรณีก็มี hyporeflexia ได้ ถ้า muscle มันโดนทำลายเยอะๆเนี่ยนะครับนะอาจจะมีเด่น proximal muscle มากนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ บางทีมี muscle pain นะครับ ประมาณนี้สำหรับ แปด จุดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวพี่จะทบทวนคร่าวๆ anatomy สั้นๆ แล้วกันนะ ก็จะมี tract ที่เราควรรู้ สาม อัน อันแรกก็คือเป็น motor tract หรือ corticospinal tract นะครับ corticospinal tract เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ cortex เนาะ มันชื่อว่า corticospinal ก็คือตั้งแต่ cortex ไปที่ spinal cord นะครับ ก็คือเริ่มจาก cortex เลยนะ ก็ตำแหน่งของการวางตัวนะครับ ก็อันนี้น้องน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ก็คือตำแหน่งของมอเตอร์ที่ไปเลี้ยงขาเนี่ยอยู่ทางด้าน medial เนาะ ส่วนที่ไปเลี้ยงแขนใบหน้าจะอยู่ทางด้านทางด้าน lateral ออกมาตรงนี้นะครับ แล้วไฟเบอร์มันก็จะค่อยมา dense มารวมตัวกันหนาแน่นขึ้นตรงบริเวณ internal capsule แล้วก็ลงไปนะครับตรง brainstem พอถึงระดับ medulla เนี่ยก็มีการ cross เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นสรุปแล้ว motor tract เนี่ยที่เราต้องรู้ก็คือนะมันเป็น descending tract นะจากบนลงล่างแล้วก็มีการ cross ที่ที่ตำแหน่ง medulla นะครับอืมอันนี้มาเน้นย้ำอีกทีนึงว่า ตอนแรกไฟเบอร์มันจะกระจายกระจายตัวตรงบริเวณ cortex นะ แต่พอมันลงต่ำมาตรงแถวแถว subcortical ตรง internal capsule ปุ๊บไฟเบอร์มันจะเริ่มหนาตัวกันมากขึ้นนะ มันจะเริ่มเกาะกลุ่มกันเป็นเป็นความหนาตรงนี้ไหมตามตามเส้นสีแดงนะประมาณนี้นะครับในภาพนี้ อีกสอง tract ที่เหลือคือเป็น sensation นะ มี posterior column นะครับ หรือ medial lemniscus tract นะ posterior column เนี่ยมันจะเป็น sensation นึงก็ต้องเป็น ascending tract นะ ก็รับ sensation มานะ พอมาถึง spinal cord เนี่ยมันจะตั้งลำขึ้นไปเลยนะ พอไปถึงระดับ medulla เนี่ยค่อยเกิดการ cross ไปฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปยัง thalamus แล้วก็ cortex นะฮะ ต่อมา spinothalamic tract อ่าเป็น pain temp sensation นะครับ เมื่อกี้ posterior column เป็น vibration เป็น proprioception นะ แต่ spinothalamic tract เนี่ยเป็น pain temp เป็น pin prick นะครับ sensation นะอ่าก็รับ sensation มาตำแหน่ง spinal cord แต่ความแตกต่างคือมันจะมีการ cross เกิดขึ้นที่ตำแหน่ง level นั้นๆเลยนะ แล้วค่อยขึ้นตั้ง tract ไปนะ แล้วไป synapse ที่ thalamus แล้ว cortex ต่อมานะต่างกันแค่เรื่องของของการ cross ใช่ไหม cross Posterior column cross ที่ medulla นะ spinothalamic tract เนี่ย cross ทันทีที่ spinal cord level นั้นๆ โดยประมาณนะคร่าวๆเนี่ยจะประมาณนี้นะครับ สาม tract ที่เราคุณรู้ก็ประมาณนี้ ส่วน cranial nerve nucleus เนี่ยอ่ามันจะอยู่ใน brain stem ใช่ไหมครับ เราก็ควรต้องรู้ตำแหน่งนะอันนี้มันจะไม่ยากเท่าไหร่ก็คือ ปกติพี่จะจำนี้นะครับ ก็คือ cranial nerve มันจะมี สิบสอง อันใช่ไหมนะถ้าเราหารสามมันก็จะได้หนึ่งมันจะได้แบบหนึ่งสองสามสี่นะ เป็นสี่อันเนาะแล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดนะอันที่สองแล้วก็เก้าสิบสิบสองเนี่ยอันที่สามนะประมาณนี้ โดยพี่จำนี้ครับ ถ้าเหนือ pons ก็คือหนึ่งสองสามสี่นะตรงที่ pons ก็คือห้าหกเจ็ดแปดนะครับ แล้วก็ล่างต่อ pons ก็คือเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะก็จะประมาณนี้สมมติอ่าบางทีมันโจทย์มามีแบบอ่ามี facial palsy อย่างเงี้ยนะเป็นแบบ lower motor neuron type อ่าเราก็จะได้มาดูได้ว่าเออแสดงว่าน่าจะมี lesion ตรง pons นะ เพราะว่าที่ตำแหน่ง pons เนี่ยมันมี cranial nerve เจ็ดอยู่นะอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือตัวอย่างการใช้งานนะครับ ก็จะมานี้นะครับ ส่วน cranial nerve แต่ละทำอะไรบ้างเนี้ยเนี่ยพี่ฝากไปทบทวนเองก่อนนะครับ วันนี้พี่จะได้ไปอย่างเร็วนะครับอ่ะต่อมาครับทบทวนเส้นเลือดแบบสั้นๆกันนะครับ ก็คืออ่าเส้นเลือดตรงสมองเนี่ย ก็อันที่เราที่มันมักจะออกสอบนะก็จะมีพวกเนี่ย เอ็ม ซี เอ นะ เอ็ม ซี คือ middle cerebral artery นะ มันจะเนี่ยนะมันจะเลี้ยงอยู่ตำแหน่งตรงเนี้ยนะครับ ก็คือตำแหน่งทางด้าน lateral ของสมองนั่นแหละนะครับ หรือเป็นตำแหน่งที่เขียวๆระบายเนี่ย อันนี้คือ เอ็ม ซี เอ นะ สังเกตเห็นว่าถ้าในภาพ homunculus ในภาพแรกที่พี่ให้ดูตำแหน่งของขาเนี่ย มันจะอยู่ทางด้าน medial ใช่ไหม ส่วนแขน มันจะอยู่ทางด้านอะไร lateral ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเสียที่ เอ็ม ซี เอ เนี่ย มันก็จะคือเลือดที่จะไปเลี้ยงฝั่ง lateral เนี่ย มันก็จะเสียไปใช่ไหม ดังนั้นคนไข้ก็คือจะ weak แขนมากกว่าขานั่นเองนะนี่เป็นที่มานะครับ ส่วนถ้าเป็น เอ ซี เอ เนี่ย เอ ซี เอ มันอยู่ทางด้านอ่า medial เลยนะครับของสมองนะครับ อันนี้คือสมองเต็มลูกนะ อันนี้คือผ่าสมองมาครึ่งหนึ่งนะ อันนี้เรามองมองจากด้านในนะครับ นี่เส้นเลือด เอ ซี เอ นะ มันก็จะเลี้ยงบริเวณตำแหน่ง medial ดังนั้นถ้าเกิดเสีย เอ ซี เอ จะ weak ขามากกว่าแขนนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น พี ซี เอ เนี่ย ก็ไม่เห็นไม่เห็นถามเท่าไหร่นะ ถ้าเป็น P พี ซี เอ เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการมองเห็นนะครับ ไม่เป็นไร มันน่าจะถามแค่ เอ็ม ซี เอ กับ เอ ซี เอ เนี่ยแหละนะครับ ส่วนอ่ะต่อมาอันนี้ให้ดูแบบคร่าวๆสั้นๆนะไอ้ circle circle of Willis มันจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะ สมองเวลาเรามองจากด้านใต้ของสมองขึ้นมาจะเห็นเป็นอย่างนี้นะ circle of Willis จะอยู่ตรงนี้นะครับ อืม ให้ดูรูปนี้เพื่อจะมาดูชื่อของ artery ในภาพนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยจริงมันมีหลายหลายอันมากเลย แต่ว่าของ step สองเนี่ยไม่ละเอียดขนาดนั้นนะครับ เราอาจจะดูแค่บางตัวนะครับ อันที่มันออกสอบนะ จริงๆมันจะมีซินโดรมที่สัมพันธ์กับการ infarct ที่ artery ตำแหน่งต่างๆ กันอยู่อยู่เยอะนะเห็นไหมมีชื่อ medial medullary syndrome นะครับ lock in syndrome ต่างๆ มันเยอะแยะไปนะ ที่มันออกข้อสอบเนี่ยบ่อยๆเนี่ยจะออกอันนี้ครับ lateral medullary syndrome นะ หรือ Wallenberg นั่นเองนะครับ ก็จะมีการ infarct เนี่ยที่ตำแหน่งของตัว PICA นะครับคือ posterior inferior cerebellar artery นะครับ PICA นะซึ่งมันมันเป็น branch ที่แตกออกมาจากตัวของ vertebral artery นะ บางทีเนี่ยไอไอ lateral medullary syndrome เนี่ย ก็อาจจะเกิดได้จากทั้ง PICA ไอ PICA artery เนี่ยมัน infarct หรือว่า vertebral artery ก็ได้นะครับอืมอันนี้จะต้องจำไปหน่อยเนี่ย คือภาพที่พี่ให้มาดูอีกทีนะ vertebral artery นะ แล้วมีแตก branch ไปเป็น PICA เนี่ย ซึ่งตัว PICA เนี่ยมันจะเลี้ยงตำแหน่ง lateral ของตัว medullary นะหรือ medulla นั่นเองเขาเลยเรียกว่า lateral medullary syndrome นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรถ้ามันเยอะไปเนี่ย พี่ก็แนะนำว่าให้จำไปเลยนะ เพราะว่าจะไปทำความเข้าใจทั้งหมดเนี่ยคงไม่ไหวนะมันอาจจะเยอะเกินไป แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นที่ต้องต้องดูอีกเยอะนะครับอ่ะโดยสรุปอันนี้พี่จะให้ให้ท่องจำเลยนะก็คือ lateral medullary syndrome นะหรือ Wallenberg syndrome เนี่ยเกิดจาก PICA artery นะครับหรือว่า vertebral artery ที่มันเกิด infarct ไปนะครับ clinical จะมา present ด้วยอะไรนะ keyword เนี่ยมันก็คือจะมีอาการชานะคือ loss pain temp sensation เนี่ยที่หน้าฝั่งเดียว lesion และเสีย pain temp sensation ที่ลำตัวฝั่งตรงข้ามนะอันนี้คือ keyword เลยนะเนี่ยหลักๆเนี่ยมีมีชาหน้าฝั่งหนึ่งชาแขนขาอีกฝั่งหนึ่งอันเนี้ยนะครับ คือตอบไปเลยนะ PICA vertebral artery เนี่ยหาอะไรตรงนี้นะครับ อันอื่นเพิ่มเติมก็คือจะมีมี bulbar involvement นะ เช่นอาจจะมี dysarthria มีกลืนลำบากนะ มี Horner syndrome ในฝั่งนั้นๆนะครับ แล้วก็อาจจะมี vertigo nystagmus เนี่ยพวกนี้มีได้นะครับ ประมาณนี้อ่ะเมื่อกี้ที่ให้ดูไปแล้วนะว่าที่ควรจะจำก็คือ PICA ใช่ไหมต่อมาก็ spinal cord แล้วนะครับ อันนี้จะมี tract ต่างๆ ที่เราตำแหน่งของ tract อาจจะต้องรู้นิดนึงนะครับ ก็คือ <coughs> posterior column ชื่อมันอยู่ posterior อยู่แล้วนะ ก็คือตำแหน่งอยู่ posterior นะครับ ต่อมาตัวของเอ่อ spinothalamic tract เนี่ยจะอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆ anterior แถวๆ lateral นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน corticospinal tract ก็ อยู่ทางแถวๆเนี้ย lateral เนี่ยครับประมาณเนี้ยนะ ก็ไม่เป็นไร เราดูตำแหน่งภาพ ก็รู้แค่ว่า posterior column อยู่ด้านหลังแค่นั้นแหละ ส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็อยู่แถวๆ lateral อยู่ด้านหน้า ประมาณนี้นะครับ โดยการเรียงตัวของ fiber tract เนี่ย มันจะเรียงอย่างนี้ครับ คือ อ่า สมมุติ fiber tract ของมอเตอร์นะที่มันลงมาเนี่ย มันก็จะมีส่วนที่ไปเลี้ยงทั้งแขน อกนะครับ ส่วน lumbar ส่วน sacral อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมี บนลงล่างอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้การเรียงตัวของไฟเบอร์มันจะเรียงแบบนี้นะครับ ของ ของ motor tract เนี่ยจะเป็น ซี ที แอล เอส นะครับ คือ fiber tract ที่มันจะไปเลี้ยงตำแหน่งของ cervical เนี่ยมันจะอยู่ด้านในนะครับ ตามมาด้วย thoracic ตามมาด้วย lumbar ตามมาด้วย sacral เห็นไหมก็คือ ตั้งแต่แขนลงไปจนถึง ขาเนี่ยมันจะเรียงแบบนี้นะครับ จากในไปนอกก็คือ นะคออกนะครับ lumbar sacral เนี่ยไอ้ยังมันจะเรียงอย่างนี้นะครับโอเคไหม จริงๆก็ เหมือนเหมือนเหมือนกับตัวของ อ่า sensation ที่เป็น pain temp sensation เนาะมันก็จะเรียงเหมือนกันเนาะ ซี ที แอล เอส เนี่ยเหมือนกันนะ จากไหนไปนอกนี้ อันนี้ต้องรู้นิดนึงนะครับ ส่วน posterior column คงไม่เป็นไรนะไม่ต้องจำหรอกนะครับ ทีนี้พอพอเรารู้การเรียงตัวแล้วนะครับ เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ที่พี่บอกไปแล้วนะเรียงตัวจากในไปนอกก็คือ ซี ที แอล เอส นะครับ ทั้ง pain temp หรือว่า spinothalamic tract หรือว่า motor tract corticospinal tract เนี่ยนะครับ เรียงตัวแบบนี้เหมือนกัน นะ อ่ะส่วน อีกอันหนึ่งที่เราต้องรู้คือ lateral horn หรือ lateral column เนี่ยอยู่ตรงนี้ครับ lateral horn นะ lateral horn เนี่ยมันมันหลักๆ มันจะคุมเรื่องของ autonomic function นะครับในที่นี้ก็จะ พวก bowel bladder control นะครับ อืม พอเรารู้ anatomy ของ spinal cord แล้ว การเรียงตัวของ fiber tract เนี่ย ดังนั้นก็ จะจะบอกเราได้นะครับว่าถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่อง intrinsic cord lesion คือเป็น lesion ที่มาจาก ด้านในของ cord เนี่ยนะครับ มันก็จะโดน C ก่อน นะครับ โดน motor fiber ตำแหน่ง cervical ก่อน thoracic ก่อน lumbar ก่อน sacrum เห็นไหมมันจะเรียงอย่างนี้ แต่ถ้าเกิด เป็น extrinsic cord คือมี lesion ด้านนอก <coughs> เช่น หมอนรองกระดูกเนี่ยอ่ามัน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 เคลื่อนมาแล้วมันมากดทับ spinal cord เงี้ยมันก็จะกดด้านนอกก่อนใช่ไหมดังนั้นที่มีโอกาสเดินก่อนก็คือจะเป็น S L T C ใช่ไหมมันก็สลับกันนะก็โดนแถวแถว sacrum lumbar ก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะพอพอเรามาดูเทียบกันทั้ง intrinsic cord และ extrinsic cord เนี่ย การ weakness เนี่ยมันก็เลยจะ เรียงไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น intrinsic cord มันจะโดนตำแหน่งของ cervical ก่อนใช่ไหม ก่อน thoracic ใช่ไหมก่อน lumbar ก่อน sacrum ดังนั้นเนี่ยมันจะอ่อนแรงขาก่อนแขน เอ้ยพูดผิดอ่อนแรงแขนก่อนขานะมันจะลงไปนะอ่อนอ่อนแรงแบบ descending ลงไปนะส่วน extrinsic cord เนี่ยมันจะ อ่อนแรงแบบ ขามาก่อนนะครับ แล้วค่อยอ่อนแรงที่แขนใช่ไหมมันจะเป็น ascending ส่วนการ involve ของ autonomic เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ lateral horn ใช่ไหม มันอยู่ข้างด้านในด้านในอ่ะดังนั้นถ้าคนที่เป็น intrinsic cord เนี่ย ก็มักจะมี ไอ้ bowel bladder involvement เนี่ยได้เร็วนะครับ แต่ extrinsic cord เนี่ย ก็ช้านะก็ตรงข้ามกัน อาการ pain นะที่ช่วยได้เนี่ย คือ extrinsic cord นะ มันจะมีลักษณะ pain เป็นแบบ pain ที่ bone อะนะครับ เราอาจจะ คลำที่ตรงกระดูกสันหลังแล้ว pain อย่างเงี้ยนะ bone แล้วก็มี radicular pain นะ เพราะว่า มันมีการกดเบียดเรื่องของ nerve root อะไรต่างๆ ด้วยทำให้มี radicular pain ส่วนใหญ่แบบเจอในคนไข้แบบ orthopedics อะไรเงี้ยนะครับ นะหมอนรองกระดูกเคลื่อนอะไรพวกนี้นะครับ อย่างเงี้ยมันก็ จะมา present แบบลักษณะ extrinsic cord อย่างเงี้ยนะครับนะ ส่วน sensation เนี่ยก็ ของ intrinsic cord เนี่ย sacrum มันอยู่ไหมด้านนอกสุดกว่ามันจะถึง sacrum ก็นานนะ ส่วนใหญ่ก็เลยมักจะมี sacrum sparing นะครับ จะมี sacral sparing นะครับ เช่น อ่า อ่า เช่นไม่ชาตรงบริเวณรอบก้นอย่างเงี้ย เออมันต้อง spare ไว้นะครับ หรือว่าการที่ ยังมีอ่า extension ของ big toe อย่างเงี้ย ก็จะมีว่ามี sacral sparing นะครับ มี anal wink reflex เนี่ย ก็แสดงว่ามี sacral sparing นะครับ ส่วน extrinsic cord ก็ ไม่ค่อยมี sacral sparing เพราะว่ามันโดนก่อนเลย โดนอันแรกเลยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้สำหรับ intrinsic กับ extrinsic cord นะครับ อ่ะ ต่อมา ที่เราต้องรู้นะครับคือ spinal cord เนี่ยมันก็จะมี lesion ที่เป็นแบบ complete เลยนะ complete เนี่ยอันนี้ง่ายก็คือ มันจะเสียฟังก์ชันทั้งหมดแหละ ทั้ง motor sensation ทุกอย่างใต้ต่อ lesion ไปหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็น incomplete cord เนี่ยต้องมาดูอีกที มันจะแบ่งเป็นได้แบบ หลักๆเนี่ยสี่แบบนะครับ ก็คือมีทั้ง anterior cord syndrome นะ posterior cord syndrome central cord syndrome แล้วก็ Brown Sequard นะครับ คือถ้า anterior cord syndrome เนี่ยจริงๆเนี่ย มันมันก็จะโดนทั้ง motor ทั้งทั้ง pain temp sensation แต่ว่าจะ spare proprioception นะ เพราะไม่โดน posterior column ประมาณนี้ ส่วน posterior cord syndrome เนี่ย มันก็โดนแค่ posterior cord นะ แต่ว่า motor กับ pain temp sensation เนี่ยยังปกติอยู่ นะครับ ส่วน central central cord syndrome เนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นไง มันมันเป็นตำแหน่งตรงตรงกลางอะนะครับ มันก็จะคล้ายๆ intrinsic cord lesion เมื่อกี้แหละ ก็คือจะมีการ weak ที่แขนนะครับ จะมีการที่ weak ที่แขน เออก่อนขาอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางทีเป็น เป็นเป็นที่แขนอย่างเดียวโดยที่ขาไม่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะบอกว่าเออเป็น central cord นะครับนะส่วน Brown-Sequard เนี่ย อันนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ ก็คือเป็นเป็น hemicord dissection นะครับ ก็คือคนไข้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการเสียของตัวมอเตอร์นะครับ เสียของมอเตอร์ในฝั่งนั้นๆนะครับ แล้วก็มีการชานะครับ เรื่องของ pain and temp เนี่ย เป็นไงครับ ฝั่งตรงข้าม อืมโอเคไหม key มันจะมันจะมันจะเป็นคนละฝั่งกันอะ pain temp sensation จะเป็นฝั่งตรงข้ามกับมอเตอร์ที่มันเสียนะโอเคไหมมอเตอร์จะเสียฝั่ง lesion แต่ว่า pain temp sensation เนี่ยจะเป็นฝั่งตรงข้าม เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้เรื่องของการ cross ในระดับ spinal cord นั้น ๆ เลยเนี่ยของ spinothalamic tract เนี่ยมันเลยมันทำให้มีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นมา แต่ว่าเอาจริงๆไม่เป็นไรหรอกถ้าเกิดสมมติโจทย์มันออกมาเงี้ยถ้าเราถ้าเราอ่าอ่านแล้วเราเห็นว่าเออ มันมีมอเตอร์เสียฝั่งหนึ่งไอ pain temp sensation เนี่ยเสียอีกฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยอ่าเราก็ค่อยมาหา choice เรื่องของ Brown-Sequard นะครับ อืม ก็น่าจะประมาณนี้ อ่ะสนานเลยนะครับ ตอนนี้มา อ่ะเดี๋ยวก่อนจะเริ่มทำโจทย์พี่ว่าเดี๋ยวพี่ขอตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part สองนะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจอกันใน part สองนะครับ ตอนนี้ก็สวัสดีครับ